สวัสดีครับ ผมนายมาคัทวีพิรดีวิโรจน์เลขที่ 25 ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 5/1 อยู่โรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่ แผนการเรียนวิทย์คณิต วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบเพื่อเพิ่มคะแนนรายวิชาฟิสิกส์กันนะครับ ไปกันโลด
ข้อแรกนะ เราจะถามเกี่ยวกับ ไอ้วัตถุหนึ่งมีการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ข้อใดถูกต้องบ้าง ก็ แรงสุทธิที่กระทำต่อวัตถุมีตรงข้ามกันแต่สมดุล ซึ่งถูก นะครับ เพราะว่า ไอ้ แรงอะ แรงใน SFM เนี่ย เป็น restore force ครับ ผมเขียน restore force เป็น restore นี้แล้วกันนะ ซึ่ง จะได้เท่ากับ F เท่ากับลบ k x โอเค ต่อมาขอไข่ ขอไข่ ผิด <laughs> เพราะ x ที่ x มันเท่ากับ0เพราะว่ามันผ่านจุดสมดุล จุด สมดุล ซึ่ง ความเร็วอะ ความเร็วนะ มากสุด แต่ ความเร่งเป็นศูนย์ ความเร่งเป็นศูนย์ ความเร่งมันเป็นศูนย์ เสร็จโอเค เรามาต่อข้อ ควาย ความ เร่งของวัตถุมีขนาดการแปรผัน กับขนาดของการกำจัดหรือสมดุลตรงข้ามกัน ซึ่ง ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะ a เท่ากับ ลบ w 2x งองูผิดไหม ผิดจ้า เพราะผิด ในระบบ เชิงเส้น เพราะ ความถี่ ขึ้น กับ โอ๊ยกับ w เท่ากับ root k ส่วน m ไม่ขึ้นกับ amplitude นะ ไม่ ขึ้น กับ amplitude ซึ่งคำถามตอบถามว่าข้อใดถูกบ้าง ข้อใดถูกบ้างใช่ไหม เราก็จะตอบเลยว่ามีข้อไหนถูกบ้าง กอไก่ มี เอ้ย มีกอไก่กับคอควาย ซึ่งเราก็ตอบไปเลยว่าคอควาย โอเคมาตอบเอาใหม่เอาใหม่ อ่า ทดสอบในการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ตัวนึงนะ โอเคโดยความเร็ววัตถุจะอยู่หน้าเฟสเท่าไหร โอเค เราเริ่มจาก x t เท่ากับ a cos โอ a cos ส่วนเอาวงเล็บ t w บวก t แล้วก็ b โอเค ต่อมาความเร็วนะ ความเร็วอะ v เท่ากับ dx ส่วน dt ก็จะเท่ากับลบ a w sin w t บวกนี่ เขียนได้ว่า
要要要要。
ลบ sin เซตา เท่ากับ cos เซตาวงเล็บ cos เซตาบวก pi ส่วน2ก็คือ ก็จะเป็น vt เท่ากับ a w cos wt บวก นี่แล้วก็บวก pi ส่วน2เฟส ของ v เท่ากับนี้องค์กรภาษาบวก pi ส่วน2ก็ความเร่ง a เท่ากับ d 2 x d กำลัง2 dt 2เท่ากับลบ a w กำลัง2 cos w t บวก0 เฟส ของ A จะเท่ากับ
ไม่ชัวร์
นี่ ส่วน t ก็คือความแตกต่างระหว่างเฟส ระหว่างเฟส ก็จะเท่ากับ ระหว่าง A และ B เท่ากับ เอานี่บวก พาย มันก็จะได้ ลบ บวกพายส่วน2จะเท่ากับพายส่วน2ค่าของพายส่วน2เท่ากับ90องศา ก็ได้90องศา yeah
Sure.
ไปข้อ3กัน วัตถุ 0.4 กิโลกรัมถูกเขียนให้ระดับ Simple Harmonic ซึ่งจะเป็นสมการ x เป็นการกระจายของสมการ x ได้ดังนี้ เราก็เขียนเลยโจทย์ย่อนะ x t เท่ากับลบ30 cos 0.63 ลบ 0.3 t ลบ พายส่วน2 cm มันก็จะอยู่ตรงนี้
还有还有，
นะครับ
还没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 。
โอเค วิธีคิดนะ ทั่วไปอ่ะ x t เท่ากับ a cos จุด หรือ a cos จุดบวก phase
Yes.
ก็คือจะเป็น นี่ a ก็คือ a คือ amplitude ดังนั้นจากสมการอ่ะคือมันเห็นตัวคูณ30อยู่แล้วเห็นตัวคูณ30อยู่แล้ว ก็คือ a เท่ากับ30นี่ นี่คือคำตอบไปข้อที่4ข้อที่4หาอัตราเร็วเชิงมุมนะจากข้อ3หาอัตราเร็วเชิงมุมในการเคลื่อนที่ก็คิดเลย จากสมการ ข้อ3ก็คิดเลย สมการ x t เท่ากับ ไม่บอก cos 0.63 t ลบพายส่วน2ว่าไอตัว30เราหายไปใช่ไหมโอเค ด้านใน คือ wt บวกนี่ ดังนั้น W เท่ากับ 0.63 ราว S อธิบายสั้นๆอะเศษนะ เศษในวงกลม เศษในวงเล็บอะ ที่คูณ t คือ w เท่ากับ 0.3 0.63 ต่อไปข้อ 5 กัน 5 วัตถุมวล 50 เกิดการสั่นแบบ Simple Harmonic มี amplitude 10
เออแต่กำแพง
เซนติเมตร และมีค่าของการแกว่ง 4 วินาทีในระหว่างการเคลื่อนที่ของวัตถุมีพลังงานจลน์สูงสุดข้อใด โอเค M อ่ะ เขาให้มา M เท่ากับ 50 กรัม
ไหวไหมครับ
ก็คือจะเท่ากับ
มันไม่ได้ยินเสียง
0.05 กิโลกรัม A เท่ากับ 10 เซนติเมตร
อาบน้ำก่อนไปจะได้รู้สึกดีขึ้นหน่อย
ก็เท่ากับ 0.10 เมตร ส่วน T เท่ากับ
อะไรนะ
10 SC S
อะไรนะ
เขาให้เราหาพลังงานจลน์สูงสุดของในข้อ ก็คือเท่าเลย T เท่ากับ 2 พาย
ชื่ออะไร
ส่วน
อะไรนะมา
root m ส่วน k เรากำลังหา k พลังงานรวม E เท่ากับ1ส่วน2 k A กำลัง2โอเค เอาไปคำนวณเลย k เท่ากับ4พาย2ส่วน mt กำลัง2ก็จะเท่ากับ4พายกำลัง2ส่วน4พายกำลัง2 0.05 ส่วน4กำลัง2ก็จะกลายเป็น4พาย2 0.05 ส่วน16 k เท่ากับ ก็คือจากนั้นเราก็เอา e ที่เราได้มา e เท่ากับ1ส่วน 2 k
เห็นอยู่ในเน็ตไม่ดี
a กำลัง2ใช่ไหม เท่ากับ 0.5 คูณ 0.12337 คูณวงเล็บ 0.10 กำลัง2ไป 1.5 คูณ 0.12337 คูณ 0.01
น้ำตาไหล
อาจจะเท่ากับ 6.1685 คูณ 10 กำลัง 4 คำตอบโดยประมาณ 6.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 J ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ 1 ต่อไปข้อที่6เขาให้เราเรียงลำดับกราฟใช่ปะ ในการศึกษาแนวเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เหตุการณ์เดียวกันโดยนักเรียนคนหนึ่งเขียนกราฟการกระจัดความเร็วเคลื่อนที่แต่ไม่ได้บันทึกภาพใดเป็นการกระจัดความเร็วหรือความเร่ง
มา 上过去了。
ดัง ภาพที่แสดงนักเรียนเขียนคำตอบในข้อใดเป็นการกระจายของกราฟและการกระจายของความเร็วตามลำดับ หลักการเชิงกราฟอะ
两个。
x t เท่ากับ a cos w ส่วน t w t เป็นรูปร่างของโคไซน์ ก็คือ t จะเท่ากับ0ความเร็วของไอ้ v เท่ากับ dx ส่วน dt เท่ากับลบ w a sin wt รูปร่างของไซน์ หรือโคไซน์ที่ชดเชยเฟสนะชดเชยนะชดเชย หรือ ชดเชยเฟส บวกลบ90 องศา
在
จุดสำคัญเลยนะ
在救援，在救援，在救援，在救，在救，在救，
v เท่ากับ 0เมื่อ
一个翻开四个
x เป็นค่าสูงสุดหรือต่ำสุด
先弄多
หรือต่ำสุด และจะเป็นที่ปลายสุด และ v มีค่าสูงสุด ที่ x เท่ากับ0ความเร่ง a เท่ากับลบ w 2 x รูปร่างเหมือน x ที่กลับทิศ จุด x สูงสุด โอ้ยเขียนไม่สวยเลย จุด x สูงสุด จะให้ a ต่ำสุด ได้ในทางกลับกัน ระบุกราฟ คือ ดูรูปที่มีจุดต่ำสุดโอ้ย มักจะเป็นไอ้ department x และไอ้ตัวของกราฟที่ผ่านเส้นศูนย์ ที่ผ่านของเส้น ไอ้ค่าสูงสุดตรงกลางอ่ะหรือผ่าน ศูนย์อ่ะจะเป็นตัว v x แต่รูปภาพที่เหมือนแบบไอ้มันแบบ กับสัญลักษณ์อ่ะ เนี่ย แล้วรูปภาพที่มันแบบ กับสัญลักษณ์อย่างเงี้ย จะเป็น value ของ a นั่นเป็นไอตัวอะไรสักอย่าง ที่ไม่ทันชัดตามโจทย์อะ รูปขอ จะมาก่อนตามลำดับ ขอ กขอ
อาบน้ำยัง
นี่ โอเคไปข้อต่อไปข้อ7
อ่ะ
ข้อ7
ทำไมยูไม่บอกนะตอนนั้น
พลังงานวัตถุมวล50เกิดการสั่น simple harmonic F 10 เซนติเมตรและมี ความถี่ของการแกว่งเป็น 0.5 ต่อรอบและวินาทีพลังงานสูงสุดเอากำลังหาพลังงานจอสูงสุดโอเค
ไม่ทำเหมือนยัง
m เท่ากับ50กรัม
ไปไหม
a เท่ากับ10เซนติเมตร ความถี่ หรือ f เท่ากับ0 เท่ากับ 0.2525 Hz สมมุติคิดเป็นรอบต่อวินาทีนะ ถามพลังงานสูงสุดก็คือขั้นต่อ W เท่ากับ2 พาย F เท่ากับ2 พาย 0.25 เท่ากับ 1.57 0963 รอบ ต่อวิ K เท่ากับ M 2 MW 2เท่ากับ 0.05 คูณ 1.570796 3 ทั้งหมดกำลังสอง จะได้เท่ากับ 0.12337 N ส่วน M E เท่ากับ1ส่วน2 K A กำลังสอง เท่ากับ 6.17 อัดเท่ากับ ซึ่งจะเป็นคำตอบ นี้ใช่ไหมมันเป็น 0.17 แล้วมันไม่สวยอะ ประมาณเลยประมาณ 6.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 J ป้ามข้อ7จ้า นี่ ข้อที่8นะจ๊ะ โอเคขอจัดกล้องก่อนโอเค วัตถุมวล วัตถุ A มวล200 กรัมผูกเชือกและแกว่งไปให้อยู่ใน Simple Harmonic โดยวัตถุแกว่ง6รอบในเวลา12 วินาทีอยากทราบว่าเมื่อผ่านเวลา 3.0 วินาที นับจากจุดเริ่มต้นข้อใดสรุปได้ถูกต้อง โจทย์ก่อนนะ A มวล 0.200 กิโลกรัมเราเปลี่ยนค่าเลย
ไม่อะไรน่าใช่
แกว่ง6รอบ ใน12 วินาที ถามสถานะ ที่ t เท่ากับ 3 เริ่มต้น ที่จุดเลื่อนสุดก็คือ x เท่ากับบวก a ก็ วิธีคิดนะ จำนวนรอบ ทั้งหมด ใน 12 วินาทีเท่ากับ 6 รอบใช่ไหม ความถี่ f จะต้องเอาไป6ส่วน12จะเท่ากับ 0.5 hz คาบ t เท่ากับ1ส่วน f เท่ากับ 2.0 s เวลา t เท่ากับ 3.0 s ใช่ไหม จะเท่ากับ 1.5 t ใหญ่ เฟสที่ผ่านไป ก็จะเป็น ในเวลาเฟส t เฟส เท่ากับ wt เท่ากับ2พายคูณ
เออ
t ส่วน t ใหญ่
กล้องแตกแล้วว่ะมองไม่เห็นหน้า
ถ้า t เล็กเท่ากับ 1.5 t ใหญ่ เฟส ต้องเท่ากับ
กล้องจะแตกแล้วมองไม่เห็น
2 พาย ส่วน 1. วงเล็บ 1.5 ก็จะเท่ากับ3พาย ก็เอาไปคิดเลย
เดี๋ยวโทรมาใหม่
cos 3พาย เท่ากับ cos พายบวก2พาย กับ cos พาย เท่ากับ ลบ1จะเท่ากับ ไปที่ x เท่ากับ a cos phase จะเท่ากับ a ลบ1เท่ากับลบ a ซึ่งแปลว่า t ที่ 3.0 วินาที วัตถุ อยู่ที่ตำแหน่ง เยื้องสุด ฝั่งตรงข้าม
เหรอ
แต่ มันติดลบใช่ไหมติดลบใช่ไหมไม่ก็ a ลบใช่ไหมลบ a ใช่ไหม การกระจายสูงสุดอะแต่ค่าลบอะก็คือจะเป็นการกระจายที่มีค่าสูงสุดตามนิยาม
อะไรอะ
x เท่ากับ a เพราะฉะนั้นจะเป็น ข้อที่3 a มีการกระจายสูงสุด ไปข้อ9กัน หาค่า โจทย์เลยเราไม่เอาละขี้เกียจ <laughs> อยากเล่น เราเขียนนี้ให้ดูนี้เข้าใจกว่า จะเป็นหน่วยเป็น cm หาคาบ โอเค นี่คือโจทย์ นี่ วิธีคิดโดยทั่วไปอะ y เท่ากับ a cos ใช่ปะ a cos w t ก็จะเป็น t ใหญ่ เท่ากับ2 พายส่วน w ทีเนี้ย w เท่ากับ20 รอด กับ s เพราะฉะนั้นอะ t เท่ากับ2พายส่วน20เท่ากับพายส่วน10หรือจะเท่ากับ 0.312459 s ตามเครื่องคิดเลข ก็จะปัด2 ตำแหน่ง
ช่างไปไหนอยู่
ก็จะเท่ากับ 0.31 s ซึ่งเป็นคำตอบของข้อที่3 โอเค ข้อที่10โอ้เยอะด้วย ถ้าหาก มีการเคลื่อนที่แบบการสั่นในคาบแกว่งเป็นพายส่วน3วินาทีแอมพลิจูดเป็น 0.5 เมตรณเวลา t เท่ากับ0อนุภาคนี้เป็นการกระจัด0เมตรตรงหาสมการเคลื่อนที่ โอ้ โอ้ my god คือลืมเขียนคือลืมอะไรมาอันนี้คือจะเป็นที่ โจทย์ให้มา ก็ว่าอยู่ทำไมแปลกๆทำไมไม่มีคำตอบ 2 x เท่ากับ2 sin t ส่วน3 c x เท่ากับ1ส่วน2 sin t ส่วน6โอเค คิดทีละขั้นตอนเลย หา w w เท่ากับ2พายส่วน t นะ เท่ากับ2พายส่วนพายส่วน3ก็จะเท่ากับ6รอ ต่อวินาที ในรูปทั่วไปอะ x t เล็กเท่ากับ a cos w t บวก นี่ หรือ
อ่า
เท่ากับ a sin w t บวก0 เฟส ถ้าเราต้องการเลือกเฟสให้สอดคล้องกับเงื่อนไขก็จะเป็น
นะ
a x เท่ากับ0วงเล็บ0 x เท่ากับ
อะไรนะว่า
a x คูณ0เท่ากับ0ถ้าเลือกรูปแบบไซน์แบบง่ายอะ
ไปดูดิ
เลือกแบบไซน์ไงแบบง่าย t เท่ากับ x เท่ากับ t a sin w ส่วน t บวก เฟสมันเลือกแบบง่ายสุด t เท่ากับ0ใช่ไหมก็จะเป็น x กับ0ก็จะเท่ากับ a sin phase เท่ากับ0ไป นี่เฟสหรือเท่ากับ0ก็ หรือพายเป็นต้น ตัวที่4คือเขาให้ x เท่ากับ1/2 sin 6t หน่วยเป็น m สอดคล้องกับ x 0เท่ากับ0ใช้เลย w เท่ากับ6เจอคิดยังไงเลย x t เท่ากับ1/2 sin 6t หน่วยเป็น m ตอบเลยข้อ3ใช่ไปข้อที่11กันข้อสุดท้าย โจทย์ย่อเลย เนี่ยโจทย์ย่อ
ทำไมวะเรื่องหนังสือ
จงหาความเร็วของอนุภาคเมื่อวัต
ครูคิวออกอะไรบ้างอะวัน
ถุอยู่ณจุดกึ่งกลางของการกำจัดสูงสุด ซึ่ง x
ครูคิวอยู่ช่วยไอได้ไหม
เท่ากับ 0หรือผ่าน0 ไปแล้ว
ไอไม่น่ารอด
วิเคราะห์เลย a เท่ากับ20 ซานติเมตร
ไม่รู้ว่าไม่ได้เลยช่วงนี้ไอสมองไม่เต็ม
หรือเท่ากับ 0.0 m w เท่ากับ32 ราว
สมองไอไม่เต็มเมื่อวาน
s
เต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ
แล้วก็ต่อมา ความเร็วสูงสุด
เสื้อ ปีเตอร์
เมื่อผ่าน 0ไปแล้วนะ คือ v max
เสื้อก็จะเป็น
เท่ากับ wa คำนวณตรงๆเลย v max เท่ากับ32คูณ 0.20 เท่ากับ 6.4 m ทับ s ก็คือจะตอบตัวเลือกที่1อธิบายเพิ่มเติม v x เท่ากับ w ส่วน a 2ลบ x ดังนั้น คือไอ้ simple harmonic ความเร็วบนตำแหน่งใดๆให้ใช้สูตรนี้ ตัว a นะ นี่คือตัว a เด้อ ตัว a ดังนั้น x เท่ากับ0คือมันจะอยู่จุดกึ่งกลาง ได้ v เท่ากับ w ส่วน a เป็นค่าสูงสุด จบแล้ว แล้วก็จบแล้ว N N.